สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชมมะละกอครับอีกครั้ง อยู่ในช่วงฝนตกนะครับ ตอนที่ลุงบุญลงพื้นที่ ฝนที่ช่วงนิดนึงครับ เดี๋ยวมาชมครับมะละกอ ที่ผ่านการใส่ ปุ๋ยเร่งโตจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็เริ่มที่จะโตขึ้นมานะครับ ได้แค่3 วันนะครับ ได้แค่3 วันโน่นครับ ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ อาจจะมีหญ้า ขึ้นแข็งขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับโน่นครับเห็นไหมครับ ฝนก็ตั้งเขาขึ้นมาอีกแล้วนะครับเว้น ว่างนิดนึงก็เดี๋ยวก็ตกเป็นว่างนิดนึงเดี๋ยวก็ตกก็ผลกระทบมาจากพายุนะครับผลกระทบมาจากพายุ โน่นครับ รอบทิศ มีแต่เมฆฝนทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องขอกำลังแรงใจเพื่อนๆนะครับช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ ลุ้นให้มะละกอลุงบุญโตขึ้นมาไวๆจะได้ พ้นน้ำท่วมนะครับ นี่ครับ หลังจากใส่ปุ๋ยเร่งโตนะครับหลังจากใส่ปุ๋ยเร่งโต ผ่านมาแค่3 วันนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆครับ ดูดิครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ต้นเริ่มแข็งแรงอ่อน นวลขึ้นมาต่อยอดนะครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับสูตร เร่งโตของลุงบุญสูตรนี้นะครับ ตั้งแต่เคยปลูกมะละกอมาสูตรนี้ดีมากๆนะครับ ก็เป็นอย่างไรเพื่อนๆก็เข้าไปชม ใน วิธีการใช้สูตรเร่งโต วิธีการเร่งโตมะละกอนะครับลุงบุญก็ได้ทำคลิปเพื่อนๆได้ชมไปแล้วนะครับ ดีมากๆครับ แค่3 วันนะครับ แค่3 วัน ก็ได้รับปุ๋ย ดูดิครับ งดงามมากนะครับงดงามมาก เริ่มโตขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ส่วนหญ้า ไม่เป็นปัญหาครับก็ค่อยเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับโน่นครับฝนก็เริ่มมาอีกแล้วครับ ฝนเริ่มมาอีกแล้ว โน่น น่ากลัวมากๆครับ น่ากลัวมากๆตั้งเขาขึ้นมาน่ากลัวมากๆก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ภาวะฝนตกหนักนะครับก็ ลุงบุญส่งกำลังแรงใจนะครับ กับเพื่อนๆที่โดน น้ำท่วมนะครับทุกจังหวัดนะครับ ไม่ว่าทางภาคใต้ ภาคตะวันตกภาคกลางภาคเหนือนะครับ ขอกำลัง แรงใจ จาก FC ด้วยนะครับ ส่งเป็นกำลังแรงใจให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ที่บ้านลุงบุญก็ มีเพื่อนๆน้าๆร่วมกัน จัด สิ่งของส่งช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมไปด้วยนะครับ แต่ลุงบุญไม่ได้ทำคลิปนะครับไม่ได้ทำคลิป ก็ได้แค่ส่งกำลังแรงใจกันนะครับ เพื่อนๆก็ลุงบุญก็เฝ้าติดตามนะครับ ทางจังหวัดสตูล บ้านแม่ลุงบุญก็ท่วมนะครับ บ้านแม่ลุงบุญก็ท่วม ก็ต้อง ได้แค่ส่งกำลังแรงใจกันนะครับ เห็นในภาพเห็นในคลิปแล้วก็อดสงสารนะครับ น่าสงสารมากครับ ทั้งเด็กเล็กผู้ป่วย ก็ต้องภาวนาให้ฝนเริ่มหยุดนะครับ ก็ทั้งขอกำลังแรงใจและส่งกำลังแรงใจนะครับ คนไทยด้วยกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นห่วงทั้งมะละกอเป็นห่วงทั้งเพื่อน ผู้ประสบภัยน้ำท่วมของเรานะครับ ก็ผ่านส่งกำลังแรงใจผ่านคลิปลุงบุญมาได้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาอวยพรแก่เพื่อนๆ ที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่นะครับนนครับเริ่มมาแล้วนะครับลุงบุญก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เริ่มมาแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆครับฝนก็